โอเคอันนี้จะพามาดูนักเรียนของช่างนันนะครับ นี่คือพี่เต้พี่เต้ตัดทรงอะไรครับ
เปิดข้างเบอร์หนึ่งครับ
อ่าเปิดข้างเบอร์หนึ่งเนาะ ด้านบนก็จะแบ่งเป็นด้านบนแบ่งเป็นทรงอะไรครับ ด้านบน เป็น side part อ่า side part ก็จะแบ่งเส้นข้างหนึ่งไว้แบบนี้โอ้ยทำไมกล้องไม่โฟกัสโอเคกล้องไม่โฟกัส อ่าจะแบ่งเส้นไว้แบบนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็พี่เต้กำลังไล่ระดับอยู่เนาะ
ครับ
ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งไล่เชื่อมอยู่นะครับ เอ๊ะพี่เต้มาเรียนได้กี่วันแล้วครับเนี่ย
เอ่อวันนี้วันประมาณที่แปดที่เจ็ดครับ
อ่าประมาณเจ็ดแปดวันเนาะ
ครับ
คือพี่เต้พี่เต้เขาชอบตัดผมก็คือตัดผมให้เพื่อนนะครับแล้วก็เคยเรียนที่อื่นมาไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเนาะก็มาเรียนที่นี่ที่แรกนะครับ
แรก
เขาชอบตัดผมก็เลยจะมาเรียนไว้ไปตัดให้เพื่อน <laughs> เพื่อนอาจจะบอกว่า พี่
อนาคตไงเปิดอาจจะเปิดเองอะไรเองไงครับ
เอออนาคต ครับอืม
ลอง
ก็
ลองพื้นฐานนะ
ก็เอา skill ติดตัวไปเนาะ
ครับ
อ่าอย่างน้อยก็คิดง่ายๆก็เอาไปตัดให้เพื่อนก็ได้ไม่ลืม นะครับ ก็ เรียนได้อ่าพี่เต้มาเรียนแบบเลือกเรียนเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันสะดวกมาเรียนอย่างนี้เนาะไม่ได้มาทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับมาเรียนเสาร์อาทิตย์ครับ
อ่า ใช่ก็ใครที่มีงานประจำแบบพี่เต้ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ
เอาที่สะดวกครับ
เอาที่สะดวก
สะดวกเสาร์อาทิตย์ใช่
สะดวกยังไงเราก็มาได้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ขอให้ตั้งใจเนาะ
ตั้งใจครับตั้งใจ
ตั้งใจแล้วก็ชอบชอบที่จะตัดผมก็จะออกมาดี โอเคครับ อันนี้ ทรงอะไรครับพี่ออย
นี่เป็นรองทรงต่ำจอนบานครับ
อ่าลองทรงต่ำจอนบางนะครับ พี่ออยก็มาเรียน จนจะจบคอร์สแล้วเนาะกี่วันแล้วครับไม่ได้นับเหมือนกัน
ไม่ได้นับครับแต่
คร่าวๆ
ครับ
คร่าวๆประมาณกี่วัน
ประมาณสิบกว่าวันครับ
อ่าสิบกว่าวันสิบกว่าวันนะครับตอนนี้ก็คือหัวสามแล้ว
ใช่ ใช่ครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวผมจะสอนพี่ออยทรงต่อไปเดี๋ยวให้พี่ออยฝากถือกล้องหน่อย ฝากถือกล้อง ถ่ายอยู่ครับ <laughs> แล้วก็ถ่ายผมแล้วผมก็อธิบายไปด้วย เดี๋ยวก็ยืนอยู่หลังผมก็ได้ ทีนี้จะสอน ด้านข้างเป็นรองทรงกลางที่จริงมันก็ pattern คล้ายๆกันนี่แหละแต่ว่าจะให้ตีนผมขาวนะครับ แล้วก็ใช้ปัตเตอร์เลียนเนี่ยขึ้นทรงไปเลยโดยปัตเตอร์เลียนจะใช้การตวัดเนี่ยตามแนวตีนผม นะครับตามแนวตีนผมไปเลย เราสามารถใช้หน้าเป่าเบอร์ศูนย์ตวัดไปเลยก็ได้แต่ถ้ากลัวมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไร กลัวมันขาวไปกลัวมันเชื่อมยากก็ให้ปรับเป็น ศูนย์จุดห้า ทรงแบบเนี้ยเด็กๆจะตัดกันเยอะนะครับเรามาดูการตัด แตะแล้วก็ตวัดนะครับ ตวัดหันหน้าเข้าแบบเนี้ยนะครับ การตวัดก็แบบที่ เราเรียนไปเลยโอเค ตวัดรอบไปเลยได้เลย ทีนี้เราก็จะได้ฐานทรงวืบ ต่อไปเราก็ต้องใช้หวีสร้าง hairline ให้มันสวยนะครับ อ่า ก็ step เดิมวางหวีขึ้นไปสูงกว่า ศูนย์จุดห้า ได้เลย แล้วก็เอียงหวีออก สร้าง hairline แบบนี้ ก็สร้าง hairline แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ออยตัดนะผมก็อธิบายคร่าวๆให้ฟังแต่พี่ออยเคยตัดทรงแบบนี้ไปทีนึงแล้ว ไม่ใช่ทรงแบบนี้เขาเรียกเทคนิคนี้โทษทีพูดผิดนะครับ อ่าโอเค อ่า อ่าพี่ออยตัดเลยครับ พี่ออยตัดอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่าหมุนหัวมาตรงนี้ซึบ อ่าตัดเลยครับ อ่า ก็สไตล์การสอนก็จะมีประมาณนี้นะครับ สามหัว ใช้ในการเรียนสามหัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเทคนิคอีกเทคนิคหนึ่ง จริงๆเนี่ยผมเวลาผมสอนนักเรียนผมจะใช้ เอ่อ หวีผสมฟันรองนะครับอ่า ก็จะทำให้นักเรียนทำงานได้ง่ายเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้พี่ออยตัดแล้วกันนะครับก็ ใครสนใจเรียนตัดผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับในเพจหรือว่าผมจะทิ้งเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างคลิปนะครับใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผม